สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอทีมเน็แมทสักตาก่อนด้วเสียงเข้าบ้นี้สีงก็จะเข้าแหละโอเคเดี๋ยวขอทีมแสก่อนด้ เปิดเพลงไม่ได้เนาะไม่เป็นไรเปิดเพลงจะโดนแบนไหมวะไม่ชัวร์นะลองดูหน่อยแล้วกันนะ spotify ย uh, you know <c oughs> ู่ไนวะโดนแบนหรือไม่เรามาดูกันวอไม่เฉยนะ เทสเทสเทสสวัสดีครับ โอเคมาจริงจังจริงจังใช้ความเร็วเมาส์เท่าไหร่มะเนี่ยกำฆ่าไม่ได้เลยชิบหายแล้ว ไม่กอวอร์มยังไม่รอดแรงกูจะรอดไหมเนี่ยเพื่อนเราโหดเกินจังเลยอะชิบหายละ กูออกไปแล้วกูตายโอเคดวงกูไม่ดีแล้วอันนี้ดวงไม่ค okay, okay, kind of ่ดีแล้วทุกคนโอ้โหไรซี but Somebody... he... โอ้ w a t e f u c k ไม่ได้มาโล่นานมากเดี๋ยวก่อน <c oughs> ไม่เล่นนานจริงทุกคนแบบจะอ้วกว่ะ <c oughs> <c oughs> นี่ถ้าเพิ่งเริ่มนะกูจะอ้วกแหละโอ้โหเจ็ตอย่างเอาเจ็ตดิฟนะ ต้องอันนี้จะ okay. ดิฟเลยเบ้าเหินจัดชิบหายละชิบหายจริง Killed that. i match found then with that law and um... ขาดูดิดว่าไม่นะฉันแค้สิ่งในหัวออจะไป แลวฉันแพ้เสียงในหัวไปแล้วไง ด้วยกันก่อนนะเราไม่ได้เล่นวารูแบบนานโคตรแบบแบบนานจัดจัด เป็นเกือบอาทิตย์ได้เป็นอาทิตย์เลยแหละเอาง,ง่ายยิงไม่ค่อยโดนละแต่ไม่เป็นไรเ <c oughs> ออเหมือนจะตี้คนไทยนะแต่ก็ได้อยู่ Watching here I'm pushing โอแล้วไม่วายมีอะโอ้ยเอ้ย <Uma velocidade> oh My God One hit o m y g d ผู้หญิงครับ Oh replay สวยมาก,สว,มากสวยมากครับสวยมากครับทุกคนยิงโดนหัวไปก็ไม่ตายไอเลน่าซื้อเกาะเล่าใครซื้อปืนให้เองวะเหลือเชื่อแม่ง โซบีว่ะทุกคนโหับอ่างโอ้เดมเว้ยทีกโอเคกำลังนซีนซีอินว่ะแต่กูไม่อิน แต่กูไม่อินเท่าทีเย้สวบช่วรเพี้ยสวบวันนี้เราจะเป็นไนส์ไนส์กายเราจะไม่ท็อกซิตเด็ดขาดท็อกซิกท็อกซิตอะไรวะท็อกซิต ไปหมนี่ตกรอโอ้ยโอเควัดผมสูบคอนฟูสชินไปบอลวินด้อยิงไปแล้วว่าเจ็ดห้าเดี๋ยวอยู่ปบอลวินดอมมาเลยอ่ะ Ooh. Oh, nice try. Nice, nice try. Still alive? I want their life, yours. Jangan kan lah Coming. Hey, hey. Right. Okay, we can retake, guys. Oh, Okay. Yeah. I got no more flash, though. Genta. I'm fighting you, Found them. One of them. Genta, I Outside. Oh, dear, dear. <laughs> oh, sorry. i, not I Spike planted. 58 <laughs> bit. Last the no standing. A moment, a moment. I thought you were excited. What do you say, drone? Ready to stretch your wings? ขอลีนกับเพื่อนแป๊บนึงนะ

ขอยู่โอ้ใครบายก็บายตอนนี้กูบายบายก่อนได้ไหมวะอโอ้ my god โดนกูทุกนัดเลยสว่าผู้หญิงเบอร์ โอ้อยู่นี่แหละกูตกใจหมดเลยเฮ้ยกูก็เบอร์จัดใจเย็นนะ อาานี่นแหละไม่ได้ไปตีไม่ได้ไปตีลิงเยอะเลยครับไม่ตายเออเมื่อแต่จะไปอ่านท่าทางของบอสกูตายชิบหายวาโรแรน,รแรนเกมหอาที่ที่เราเลือกเองบันซี คอมมอนเมทอ้าวมันมาตอนไหนวะโอ้หูฟังไฮเปอร์เอ็กไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยแม่วะทุกคน เฮ้ยหลบได้เพื่อนอย่าอย่านะทักทายครับวันดีครับใครอ่ะทักทายครับทักทายครับเอีนี่พี่อาร์มแน่เลยเดาแน่เดามามาจอยกันจอยกัน เข้ามาเล่นด้วยกันได้เด้อโซโลแรงมันน่ากลัวอยู่เด้อเกมนี้เด้วยโหดๆเพื่อนเพื่อนโหดมากกูเพลย์เวอร์กูเพลย์ไม่ได้เล่นแรงนานแล้วกดแต่อันเลดแบบรหัสรหัสนู่น่ะรหัสหลอกเด็กเพื่อนมันที่เล่นรหัสหลอกเด็กอ่ะพี่สุดที่สักค่ะ